มิ มิ อยากอาบน้ำ มิ อยากอาบน้ำครับ เหม็นแล้ว ยายเหม็น ยายเหม็นแล้วครับ มิ มิ กัสอยากอาบน้ำ ไหนมันอยู่ไหนมิ มิ มิครับ มิครับ อยู่ไหนครับ กัสอยากอาบน้ำ มิอยู่ไหน โอ้ยนะ โอ้ย นี่ นอนดีกว่า มิ มา มาฮักเตียนี่ พี่งามหานาด ได้แต่มานะ มิ โอ้ยนะ